ครับ
ปล่อย
ตีราคามันถิ่มซะมันจะกินเราว่าแซ่บ
อุ้ยปล่อย ปล่อย
บักแซกย่านนั่น
เอาไปปล่อย
ตีทุกคนจริงนะ
มันก็เป็นสีสันเลย
กับแก่ปลอม
เอาไปปล่อย
ตอกแก่
มันไม่
ตอกแก่
กินตับคนกันนะ
ตอกแก่
เอาไปปล่อย
มากินตับคนก็นา
เอาไป
พี่ไฟวางขวดก่อนพี่โอ้โหพี่ใจร้าย
ตีด้วยอีไปกัน
ชื่น ไอ้นี่ตีจริงๆนะมึงเอาทิ้งดีกว่าปล่อยมันซะ
ครับ
ปล่อยมันไป
ปล่อยเลยปล่อยมันก็กัดผมตัวเนาะผมไม่ได้กล้าวางวะ
ย้อนมันเลยแหละ ย้อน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 
เจ้ามาดึงออกให้ผมเนี่ยยังเนี่ยมันเอาตีนมันเหนียวแท้ๆเนี่ย
ต้องอย่าปล่อยมั่วได้ให้กูกำความมันก่อน
เอาเจ้าถือนี่ไว้ ถือนี่ไว้ก่อน มันถ่ายไป
ย้อนย้อนเลย
ครับ
ย้อนถิ่ม
โอ้ยไม่ใช่แต่ว่าจะแต่งคนนั้นมันก่อน
ปล่อยมันไป
สลัดเบิดแห้งไปยังบ่ลดกำลังเฮาหลายก็ต้องเยอะ
เอาไปปล่อย
ปล่อยนะ โอ้อยู่นี่ไม่แห้งเด้อครับ
อยู่แดงมีฮี่
โอ้ยอย่าก่อนแม่โอ้ คือก่อนเดียวเถอะวะ ไม่ยากครับโอ้ยอย่ามาทำนะ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดแล้ว
ตีปากเลยเราพี่ไทยไปเลยไทยไปเลย
ตายไปแล้วเนาะ น้องผู้ใดก็หัวโล้นนะแต่ว่า
โอ้วางก่อนพี่
เล่นมั่วๆก็ปากสิไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริง อะไรว่าเรา
น้องก็น้อง
โอ้เราจะน้ำตาร่วง
ใส่เจ้า ดองกระดูกเอากระดูกไว้เบิ่งดู
โอ้น้ำตาร่วงเลยไอ้เหี้ย
ดองกระดูกคน
สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง
โอ้ย แน่นอนเว้ย
สังขารเขาสังขารเรา
จอมาเย่พอด
มนุษย์กินกระดูก คนดูบริเวณ